รถมงคลประจำวันเกิด เชื่อว่าหลายคนเวลาอยากจะซื้อรถนะครับ ก็คงอยากที่จะหาซื้อสีที่ตัวเองชอบ แล้วก็เป็นสีที่ถูกโฉลกเป็นมงคลเสริมดวงให้กับตัวเองแบบนี้ แล้วสีมงคล สีรถที่เป็นมงคล สีรถเสริมดวง ประจำวันเกิดของเราคือสีอะไร เดี๋ยววันนี้ลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ สีรถถูกโฉลกประจำวันเกิด หรือสีรถประจำวันเกิดเราควรจะใช้สีอะไร เชื่อว่าหลายคนก็คงอยากจะหาคำตอบนี้ รวมทั้งตัวเลขอะไรที่เป็นตัวเลขที่ดี ตัวเลขที่ไม่ดีแบบนี้ หรือตัวอักษรอะไรที่ไม่ควรมีในเลขทะเบียนแบบนี้ครับ แต่บางครั้งเวลาเราไปซื้อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะว่าเราจะได้ทะเบียน ถ้าเราไม่ได้ซื้อทะเบียนเนี่ยเราจะได้ทะเบียนที่ดีเหมาะกับเราเลย หรือถ้าเกิดเราจะไปซื้อรถถ้าเป็นรถมือหนึ่งก็สามารถเลือกสีได้ไม่ยากครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรถมือสองแล้วการที่จะเลือกรถให้ถูกใจกับเราเนี่ยก็เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราต้องเลือกสีนะครับ เลขทะเบียนให้มันตรงกับเรา บางทีก็เป็นจังหวะเหมือนกันที่จะได้สีเหล่านั้น สีหรือเลขทะเบียนเหล่านั้นนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์ สีรถถูกโฉลกประจำคนที่เกิดวันอาทิตย์หรือสีมงคลเสริมดวงตามหลักทักษะคนที่เกิดวันอาทิตย์ ห้ามใช้ สอสาราสอฤษีสอเสือหอหีบ รอจุฬาหอนกคู่ เพราะเป็นอักษรกาลกินี เลขทะเบียนรถห้ามมีเลขหกและเลขสาม ไม่ควรทำการมงคลในวันศุกร์ เพราะเป็นกาลกินีในวันเกิด และไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันอังคาร เพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิดนั่นเอง ถ้าจะออกรถสีรถที่ควรใช้ หรือสีรถที่ถูกโฉลกเสริมมงคลของคนเกิดวันอาทิตย์ ได้แก่สีแดงก่ำ สีแดงเลือดหมู เสริมสง่าราศี มากด้วยบุญญาบารมี มีอำนาจวาสนา คนยำเกรง สีดำ เสริมความน่าเคารพนับถือ เสริมดวงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง การเงิน สีขาว สีครีม เสริมความสงบปลอดภัยจากเหตุร้าย อุบัติเหตุ แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง สีเปลือกมงคุด หรือสีม่วงเปลือกมงคุดเสริมดวง เสริมดวง เสริมมงคลด้านศรัทธา ความน่าเชื่อถือ ความไว้วางใจ และดวงเรื่องการเงิน สีเขียว เสริมดวงให้คนรักเมตตา อุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือทำให้สะดวกราบรื่นในเรื่องต่างๆ สีบรอนซ์ สีเทา สีทอง เสริมดวงเรื่องเมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์ การสนับสนุนเกื้อกูล สีฟ้า สีน้ำเงิน ไม่ควรออกรถในสีนี้ เพราะเป็นสีกาลกินี หมายถึงโชคร้าย อัปมงคล ความเป็นเสนียด ศัตรูคู่แข่ง อุปสรรคในการดำเนินชีวิตนั่นเองครับ ต่อมานะครับ สีเสริมมงคลถูกโฉลกประจำวันจันทร์ ตามหลักทักษะคนที่เกิดวันจันทร์ ห้ามใช้สระทั้งหมด เว้นไม้หันอากาศและตัวการัน เพราะเป็นอักษรกาลกินี เลขทะเบียนห้ามที่ห้ามคือเลขหนึ่งและเลขห้า ไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันอาทิตย์ เพราะเป็นกาลกินีในวันเกิด และไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันพฤหัสบดี เพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิด ถ้าจะออกรถสีรถที่ควรใช้หรือสีเสริมมงคลถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันจันทร์ รถสีแดงเป็นสีต้องห้ามเพราะเป็นกาลกินีหมายถึงโชคร้าย อัปมงคล ศัตรูคู่แข่งอุปสรรคความเป็นเสนียดในการดำเนินชีวิต คราวนี้ดูสีที่เป็นมงคลกันบ้าง สีดำ เสริมความสงบปลอดภัยจากเหตุร้าย อุบัติเหตุ แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง สีน้ำเงินสีทอง เสริมเสน่ห์ ผู้ใหญ่รักเมตตาเอ็นดู มีแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หลักทรัพย์โชคลาภเสน่ห์ที่ทำให้คนรักใคร่เมตตาและศรัทธาในตัวเรา รถสีเปลือกมงคุดนะครับ หรือสีม่วงเปลือกมงคุด เสริมดวงด้านความสะดวกราบรื่นทุกอย่าง รถสีชมพู เสริมดวงให้ประสบความสำเร็จได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ได้รับการสงเคราะห์เกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ ได้รับการส่งเสริมในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน รถสีฟ้า เสริมดวงให้ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน รถสีเขียว อำนาจวาสนาบารมีเกียรติยศและชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงาน อานุภาพอิทธิพลที่ทำให้คนเคารพยำเกรง มีความสามารถในการควบคุมบังคับบัญชาคนได้นั่นเองครับ ต่อมา สีถูกโฉลก สีเสริมมงคล สีรถนะครับที่ถูกโฉลก สีรถที่เสริมมงคล ประจำคนประจำคนที่เกิดวันอังคาร ตามหลักทักษะคนที่เกิดวันอังคารห้ามใช้กอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังงองู เพราะเป็นอักษรกาลกินี เลขทะเบียนที่ไม่ควรมีคือเลขสองและเลขหนึ่ง เพราะทะเบียนที่มีเลขนี้มีเรื่องจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ทำให้เสียเงินเสียทอง ทำให้เจ้าของได้รับความบาดเจ็บได้ ไม่ควรทำการมงคลในวันจันทร์ เพราะเป็นกาลกินีในวันเกิด และไม่ควรทำการมงคลในวันอาทิตย์ เพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิด ถ้าจะออกรถสีรถที่ควรเลือกใช้ และเป็นสีรถที่ถูกโฉลกสำหรับคนเกิดวันอังคาร คือ สีม่วงแก่ เสริมวาสนาบารมีโชคลาภความโชคดี สีดำ เสริมดวงด้านพลังอำนาจเกียรติยศและชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงาน อานุภาพอิทธิพลที่ทำให้คนเคารพยำเกรง มีความสามารถในการควบคุมบังคับ สีบอลสีเทา เสริมความน่าเชื่อถือความไว้วางใจ สีทอง สีแสด เสริมความสงบปลอดภัยจากเหตุร้าย เช่น อุบัติเหตุ แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง สีน้ำตาล เสริมความด้านความมั่นคงในชีวิต มั่นคงเรื่องหลักทรัพย์ทรัพย์สินหน้าที่การงาน สีเขียว เสริมดวงด้านการแก้ปัญหาไร้อุปสรรคไร้ศัตรูและคู่แข่ง สีแดง สีชมพู เสริมดวงให้ประสบผลสำเร็จได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ได้รับการสงเคราะห์เกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ ได้รับการส่งเสริมในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน ส่วนสีที่ไม่ดีและไม่เหมาะกับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ สีรถก็คือรถที่เป็นสีขาว สีเหลืองนวล เป็นสีต้องห้าม เพราะเป็นกรณีหมายถึงโชคร้าย อัปมงคล ความเป็นเสนียดศัตรูคู่แข่ง อุปสรรคในการดำเนินชีวิต ต่อมามาดูรถสีรถที่ถูกโฉลก เสริมมงคลประจำคนที่เกิดวันพุธกันบ้าง วันพุธในที่นี้จะแบ่งไปด้วยวันพุธตอนเช้า และวันพุธกลางคืนนะครับ เป็นหลักของโหราศาสตร์ไทย อันนี้หมายถึงสีรถถูกโฉลก สีรถเสริมมงคล ประจำคนเกิดวันพุธกลางวันก็คือตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกานั่นเอง หกนาฬิกาที่นี้คือ หกนาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ ตามหลักทักษะของคนเกิดวันพุธกลางวัน ห้ามใช้ จอจานฉอชิงชอช้างซอโชชอกเชยยอหญิง เพราะเป็นอักษรกาลกินี เลขทะเบียนห้ามใช้ ไม่ควรใช้เลขสามและเลขแปด ไม่ควรทำการมงคลในวันอังคาร เพราะเป็นกรณีกินีในวันเกิด และไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันพุธกลางคืน เพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิดนั่นเองครับ ถ้าจะออกรถ สีรถที่ควรเลือกใช้ หรือสีรถที่ถูกโฉลกเสริมมงคลของคนเกิดวันพุธกลางวัน ได้แก่ รถสีน้ำเงิน สีฟ้า เสริมด้านการเคารพนับถือ ยกย่องยอมรับ รถสีน้ำตาลสีทอง เสริมดวงด้านพลังอำนาจ เกียรติยศชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่การงาน อานุภาพ อิทธิพลที่ทำให้คนเคารพยำเกรง มีความสามารถในการควบคุมบังคับ สีขาว สีเหลืองอ่อน เสริมดวงให้ประสบความสำเร็จได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ได้รับการสงเคราะห์เกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ ได้รับการส่งเสริมในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน สีเทา สีบรอนซ์ เสริมความสงบปลอดภัยจากเหตุร้าย อุบัติเหตุแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง สีดำ เสริมดวงด้านการแก้ปัญหา ไร้อุปสรรค ไร้ศัตรูและคู่แข่ง ชีวิตมีแต่ความสะดวกราบรื่น สีม่วงแก่ เสริมโชควาสนา เสริมวาสนาบารมี โชคลาภความโชคดี สีเขียว เสริมดวงด้านเสน่ห์ที่ทำให้คนรักใคร่เมตตา และศรัทธาในตัวเรา สีชมพูสีแสด เป็นสีต้องห้าม เพราะเป็นกาลกินีหมายถึง โชคร้าย อัปมงคล ความเป็นเสนียด ศัตรูคู่แข่งอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ต่อมานะครับ เป็นคนที่เกิดวันพุธกลางคืน สีรถที่ถูกโฉลกเสริมดวง คนเกิดวันพุธกลางคืน วันพุธกลางคืนคือเวลา สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึง หกโมงเช้านั่นเอง ตามหลักทักษะของคนเกิดวันพุธกลางคืนห้ามใช้อักษรบอใบไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอมาเพราะถือว่าเป็นอักษรกาลกินีเลขทะเบียนรถห้ามใช้เลขห้าและเลขสี่ ไม่ควรทำการมงคลในวันพฤหัสบดีเพราะเป็นกาลกินีในวันเกิดและก็ไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันพุธกลางวันนะเพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิดถ้าจะออกรถสีรถที่ควรเลือกใช้สีรถถูกโฉลกสีรถเสริมมงคลของคนเกิดวันพุธกลางคืนคือ สีชมพูเสริมดวงให้คนเชื่อถือไว้วางใจสีดำเสริมดวงด้านความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสีเทาสีบรอนซ์เสริมความสงบปลอดภัยเหตุร้ายเช่นอุบัติเหตุแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงสีม่วงแก่เสริมดวงให้ประสบผลสำเร็จได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูได้รับการสงเคราะห์เกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ได้รับการส่งเสริมในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงานสีน้ำเงินสีฟ้าเสริมดวงด้านการแก้ปัญหาไร้อุปสรรคไร้ศัตรูคู่แข่งชีวิตมีแต่ความสะดวกราบรื่นสีแดงสีน้ำตาลเสริมโชควาสนาเสริมวาสนาบารมีโชคลาภความโชคดี ส่วนรถสีส้มสีทองถือว่าเป็นสีต้องห้ามเพราะเป็นกาลกินีหมายถึงโชคร้ายอัปมงคลความเป็นเสนียดศัตรูคู่แข่งอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ต่อมาครับเป็นสีรถของคนสีรถที่ถูกโฉลกสีรถเสริมมงคลของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีตามหลักทักษะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีห้ามใช้อักษรดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอทงนอหนูเพราะถือว่าเป็นอักษรกาลกินีเลขทะเบียนห้ามใช้เลขที่มีเลขเจ็ดไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันเสาร์เพราะเป็นกาลกินีในวันเกิดถ้าจะออกรถสีรถที่ควรออกหรือควรเลือกใช้สีรถที่ถูกโฉลกสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีคือสีขาวเสริมดวงให้คนเชื่อถือและไว้วางใจสีแดงเสริมความสงบปลอดภัยจากเหตุร้ายแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุสีเทาสีบรอนซ์เสริมดวงด้านการแก้ปัญหาไร้อุปสรรคไร้ศัตรูคู่แข่งชีวิตมีแต่ความสะดวกราบรื่นสีฟ้าเสริมโชควาสนาเสริมวาสนาบารมีโชคลาภความโชคดีสีเขียวเสริมดวงให้ประสบผลสำเร็จได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูได้รับการสงเคราะห์เกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ได้รับการส่งเสริมในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน สีส้มสีทองเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตหลักทรัพย์โชคลาภเสน่ห์ที่ทำให้คนรักใคร่เมตตาและศรัทธาในตัวเราสีดำสีม่วงสีน้ำเงินเป็นสีต้องห้ามเพราะเป็นกาลกินีหมายถึงโชคร้ายอัปมงคลความเป็นเสนียดศัตรูคู่แข่งอุปสรรคในการดำเนินชีวิต วันต่อมาครับ สีรถถูกโฉลกเสริมดวง ของคนที่เกิดวันศุกร์ ตามหลักทักษะคนที่เกิดวันศุกร์ห้ามใช้อักษรยอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวน เพราะถือว่าเป็นอักษรกาลกินี เลขทะเบียนไม่ควรมีเลขแปดและเลขเจ็ด ไม่ควรทำการมงคลในวันพุธกลางคืน เพราะเว้นเป็นวันกาลกินีในวันเกิด และไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันเสาร์ เพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิด ถ้าจะออกรถสีรถที่ควรเลือกใช้หรือสีรถที่ถูกโฉลกเสริมดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ สีเขียว เสริมดวงให้คนเชื่อถือไว้วางใจ สีแดงสีทอง เสริมความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน สีแดงสีชมพู เสริมดวงด้านความสงบปลอดภัยจากเหตุร้าย แคล้วคลาดจากอันตราย อุบัติเหตุทั้งปวง สีเหลือง เสริมดวงให้ประสบผลสำเร็จ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ได้รับการสงเคราะห์เกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ ได้รับการส่งเสริมในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน สีดำ เสริมดวงในการแก้ปัญหาไร้อุปสรรคไร้ศัตรูคู่แข่ง ชีวิตมีแต่ความสะดวกราบรื่น สีน้ำตาล เสริมโชควาสนาเสริมวาสนาบารมี โชคลาภความโชคดี สีฟ้า สีน้ำเงิน เสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หลักทรัพย์ โชคลาภ เสน่ห์ที่ทำให้คนรักใคร่เมตตา และศรัทธาในตัวเรา สีเทา บรอนซ์ สีม่วง เป็นสีต้องห้าม เพราะเป็นกาลกินีหมายถึงโชคร้ายอัปมงคล ความเป็นเสนียด ศัตรูคู่แข่งอุปสรรคในการดำเนินชีวิต คราวนี้เรามาดูสีรถถูกโฉลกเสริมดวงของคนที่เกิดวันเสาร์กันนะครับ ตามหลักทักษะคนที่เกิดวันเสาร์ห้ามใช้อักษร ดอชดา ตอปัตตัก ทอสันฐาน ทอนางมันทู ทอพุทธเท่านอนเนน เพราะเป็นอักษรกาลกินี เลขทะเบียนไม่ควรมีเลขสี่และเลขหก ไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันพุธกลางวัน เพราะเป็นวันกาลกินีในวันเกิด และไม่ควรทำการมงคลต่างๆในวันศุกร์ เพราะเป็นวันคู่ศัตรูวันเกิด ถ้าจะออกรถสีรถที่ควรเลือกใช้ และสีรถที่ถูกโฉลกเสริมดวงของคนเกิดวันเสาร์ คือสีแดงเสริมดวงให้คนยอมรับเชื่อถือและไว้วางใจ สีชมพู สีชมพู เสริมดวงให้ประสบผลสำเร็จ ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ได้รับการสงเคราะห์ เกื้อหนุนจากผู้ใหญ่ ได้รับการส่งเสริมในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน สีน้ำเงินสีฟ้า เสริมดวงด้านการสงบปลอดภัยจากเหตุร้าย เช่น อุบัติเหตุ แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง สีเทาสีบอล เสริมโชควาสนา เสริมวาสนาบารมีโชคลาภความโชคดี สีทองสีเหลือง เสริมดวงด้านการแก้ปัญหาไร้อุปสรรค ไร้ศัตรูคู่แข่ง ชีวิตมีแต่ความสะดวกราบรื่น สีดำ สีม่วงแก่ เสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หลักทรัพย์ โชคลาภ เสน่ห์ที่ทำให้คนรักใคร่เมตตา และศรัทธาในตัวเรา รถสีเขียวสีแสด เป็นสีต้องห้าม เพราะเป็นกาลกินีหมายถึง โชคร้าย อัปมงคล ความเป็นเสนียดศัตรูคู่แข่ง อุปสรรคในการดำเนินชีวิต ทั้งหมดเนี้ยก็ เป็นสีรถ เสริมมงคล สีรถที่ถูกโฉลกสีรถเสริมมงคลตามวันเกิดนะครับ ก็ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์เลยทีเดียวครบทั้งแปดวันเพราะมีวันพุธที่มีพุธกลางวันและพุธกลางคืนซึ่งถ้าใครเกิดวันไหนก็ควรเลือกใช้สีรถอะไรก็ลองพิจารณา ต้องเข้าใจว่านี้เป็นต้องใช้ การวิจารณญาณในการเลือกนะครับว่า จะเชื่อหรือเปล่าหรือว่าอะไรเพราะว่าอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ ข้อมูลนี้ก็มาจากมหาหมอดู ดอท คอม นะครับ ลองเลือกสีรถที่เหมาะกับตัวเองรวมทั้ง อักษรที่ไม่เป็นกาลกินีตัวเลขที่ดีกับเราด้วยก็จะเป็นการดีที่สุดแล้วครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับสีรถเสริมดวงตามวันเกิด